หุ้นซิ่งดีฤทัยสวัสดีครับหุ้นซิ่งดีฤทัยประจำวันที่
หุ้นซิ่งดีฤทัยสวัสดีค่ะ
16 สิงหาคม 2564 ครับ วันนี้ตลาดเซ็ตติดลบ 4 บาท 4.39 ครับ ก็อยู่ที่ 1528.32 ก็ติดลบมา 2 วันแล้วครับ ก็ฝากพิจารณาครับ ไม่มีเจ้าเข้าด้วยดูตรงนี้ครับ ดูแท่งนี้ก็รู้ว่า ฟันโฟก็เป็นขาลงอย่างชัดเจนก็เสี่ยงว่าจะลง แต่ภาพรวมก็คือยังไซด์เวย์ในกรอบนะครับ ตัวที่ 1 ปาโก้ครับ ปาโก้ราคา3บาท10 สตางค์วันนี้อยู่ที่เดิมครับ ไม่ไปไหน เปิดตลาดเช้าแท่งนี้ครับ ดันขึ้นไป สูงสุดที่3บาท26 สตางค์แล้วตกลงมา ทยอยดาวลงมาตามรูปแบบเซตก็คือเซตตกแล้วปาโก้ตกตามครับ ต่ำสุดที่3บาท6สตางค์แล้วดันไปปิดท้ายตลาดครึ่งชั่วโมงสุดท้ายนะครับ ดันเขียวขึ้นไปครับ เจ้าเก็บตรงนี้ถือว่าไม่เยอะถ้าเทียบกับตรงนี้ ถ้าเทียบกับสีแดงตรงนี้นะครับ ไปดูราย1นาทีจะเห็นว่า ปาโก้มีแท่งเข้าเก็บเป็นขั้นบันไดไต่ขึ้นไปนะครับ ก็คาดว่าวันจันทร์ที่ 16 จะ ขึ้นไปนิดหน่อยให้เพื่อนที่ ขาดทุนพอได้ตังค์บ้างนะครับ เพราะว่าวันนี้ หุ้นมันผันผวนช่วงนี้นะครับ ก็เสี่ยงเหลือเกิน ปาโก้เป็นหุ้น
เป็นหุ้นเทรนด์ขาขึ้น เป็นหุ้นเกี่ยวกับผลิตและจำหน่ายชิ้นส่วนเครื่องปรับอากาศ ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล
แนวรับ2บาท94สตางค์แนวต้าน3บาท23สตางค์ครับ ถ้าหลุด3บาท23ได้จะเป็นแนวต้านใหม่ที่3บาท32ครับ แต่ผมดูรูปแบบเซตแล้ว น่าเป็นห่วงครับ ตัวที่ 2 SWC ราคา6บาท75สตางค์ครับ วันนี้บวกถึง55สตางค์ เปิดตลาดเช้าแท่งนี้ ครับ ดันขึ้นไปสูงสุดถึง7บาท15แล้วหล่นลงมาครับ ต่ำสุดที่6บาท45ครับ น่าจะเป็นแนวต้าน 45 หรือ 47 ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ดันขึ้นไปปิด ที่6บาท75ครับ เจ้าเก็บตรงนี้ถือว่า เป็นแท่งเก็บไม่เยอะ ไปดูราย1นาทีจะเห็นว่าเป็นแท่งสุดท้ายที่เข้าเก็บนะครับ ก็ น่าเป็นห่วงว่าอาจจะต้องรอย่อก่อนนะครับ ค่อยถึงเข้าไปเก็บ SWC ครับ น่าจะมีข่าวครับ SWC เป็นหุ้น
เป็นหุ้นเทรนด์ขาขึ้น เป็นหุ้นเกี่ยวกับผลิตและจำหน่ายเคหภัณฑ์ ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล
เคมีภัณฑ์และเคหภัณฑ์ เคมีพันนะเนี่ยเคมีพันนะ เค แนวรับ6บาท47สตางค์แนวต้าน6บาท83สตางค์ครับถ้าทะลุ683ได้จะเป็นแนวต้านใหม่ที่7บาท15สตางค์ครับ ตัวต่อไป PK วันนี้ติดลบนะครับ PK ราคา2บาท60สตางค์วันนี้ ลบถึง18สตางค์ ก็เป็นสายช้อนนะครับเปิดตลาดเช้า แท่งนี้ครับ แล้วก็ค่อยทยอยลงไปต่ำสุดที่2บาท54โอ้ต่ำสุดนี้2บาท50ครับ2บาท50แล้วขึ้นไปปิดเขียวตรงนี้นะครับปิดเขียวท้ายตลาดก็คือตกสุดล็อต แล้วตีกลับคืนนะ ไปดูราย1นาทีจะเห็นว่า PK มีเจ้าเก็บ3แท่ง ฟันโฟเป็นขาขึ้นนะราย1นาทีครับก็ฝากพิจารณาครับ PK เป็นหุ้น
เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับผลิตและติดตั้งเครื่องจักรในอุตสาหกรรม ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล
แนวรับ2บาท50สตางค์แนวต้าน2บาท77สตางค์ครับก็คือ50สตางค์ก็คือตรงนี้แหละนะครับแนวต้านก็2บาท77ก็คือตรงนี้เองนะครับ ตัวต่อไป โมโน ราคา1บาท60สตางค์วันนี้บวก4สตางค์ครับ เปิดตลาดเช้าแท่งนี้ ค่อยๆทยอยดันขึ้นไปสูงสุดที่1บาท71สตางค์แล้วตกตามรูปแบบเซตเลยครับเซตตกแบบไหนโมโนตกแบบนั้นครับ ใครที่ฝืนกระแสเซตก็เตรียมติด cash balance ครับ รักตกต่ำสุดที่1บาท59สตางค์ครับแล้วตีกลับขึ้นไปปิดที่1บาท60สตางค์ ไปดูราย1นาทีจะเห็นว่ามีแท่งเข้าเก็บโมโนนะ แท่งเข้าเก็บครับแต่ไม่มีเจ้านะ โมโนเป็นหุ้น
เป็นหุ้นเทรนด์ขาลง เป็นหุ้นเกี่ยวกับธุรกิจเกี่ยวกับภาพยนตร์ ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล
ช่องโมโนนั่นเองนะครับ แนวรับ1บาท52สตางค์แนวต้าน1บาท71สตางค์ครับตัวต่อไป IRPC ราคา3บาท78สตางค์ วันนี้บวก16สตางค์ครับเปิดตลาดเช้าแท่งนี้ ค่อยๆทยอยดันขึ้นไปสูงสุดที่3บาท82สตางค์แล้วไซด์เวย์สะสมครับ ลงมาต่ำสุดที่3บาท73ประมาณนี้3บาท73 74 73นะครับประมาณนี้ แล้วก็ไม่ตกครับ เจ้าเก็บตรงนี้ถือว่าไม่เยอะไปดูราย1นาทีจะเห็นว่า เป็นแท่งทยอยเข้าเก็บ ทยอยเข้าเก็บนะครับ ก็ฝากพิจารณาครับ แต่ผมไม่เคยเห็น IRPC ขึ้น 2 วันติดนะ ก็ลองพิจารณาครับ เจ้าก็ถือว่าเยอะพอสมควร IRPC เป็นหุ้น
เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับผลิตและจำหน่ายน้ำมัน ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล
แนวรับ3บาท68สตางค์แนวต้าน3บาท89สตางค์ครับ ตัวต่อไป GBX ราคา1บาท26สตางค์วันนี้บวก7สตางค์ครับ เปิดตลาดเช้า แท่งนี้ ค่อยๆดันขึ้นไปสูงสุดถึง1บาท36ครับแล้วตกลงมาต่ำสุดที่ เท่าไหร่เนี่ย1บาท22ใช่ไหมลูก
ใช่
1บาท22สตางค์แล้วดันกลับขึ้นไปปิดที่1บาท26ครับ ไปดูราย1นาทีจะเห็นว่า GBX โอ้เน็ตช้าครับ GBX ค่อยๆทยอยมีคนค่อยๆไล่เก็บ ตรงนี้นะครับ ไล่เก็บแล้วไต่ขึ้นไปดูตรงนี้ครับ ก็น่าสนใจนะ GBX เป็นหุ้น
เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับลงทุนในบริษัทอื่นและธุรกิจค้าทองคำแท่ง
โอ้
ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล
แนวรับ1บาท17สตางค์แนวต้าน1บาท31สตางค์ครับถ้าทะลุ1บาท31เป็นแนวต้านใหม่ที่1บาท36สตางค์ครับ แนวรับของหุ้นซิ่งดีฤทัยจะเป็นสไตล์ เอา แนวรับของฟิโบมาผสมกับ แนวรับหรือแนวต้านทางจิตวิทยานะครับ ก็คือบวกกับค่าสถิติเดิมของเขาตัวต่อไป ACE ราคา4บาท22สตางค์ ACE มีข่าวนะครับ วันนี้ติดลบ10สตางค์ ติดลบ10สตางค์ เปิดตลาดเช้า ก็ยังไซด์เวย์ครับดันขึ้นไปสูงสุดที่4บาท45แล้วมาตกต่ำสุดถึง4บาท10แล้วตีกลับเข้าไปปิดที่4บาท22ครับ เจ้าเก็บตรงนี้ถือว่าไม่เยอะถ้าไปดูราย1นาที จะเห็นว่าค่อยๆทยอยเข้าเก็บแต่ไม่ถือว่าเยอะนะ ก็ลองพิจารณาครับอาจจะเป็นสายช้อนนะเพราะว่าหล่นมาถึง10สตางค์ครับ ACE เป็นหุ้น
เป็นหุ้นเทรนด์ขาขึ้น เป็นหุ้นเกี่ยวกับธุรกิจถือหุ้นในบริษัทอื่น ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล
แนวรับ4บาท12สตางค์แนวต้าน4บาท30สตางค์ครับถ้าทะลุ4บาท30ได้แนวต้านใหม่4บาท37สตางค์ครับ ตัวต่อไป ตัวนี้ไม่ติดสแกนนะครับแต่ว่าติดใจกูรูครับ บลุก ตรงนี้ครับ ราคา 70 สตางค์เปิดตลาดก็ยัง sideway up down นะ ขึ้นไปสูงสุดที่ 72 ประมาณ 3-4 ครั้งแล้วตกลงมาต่ำสุดที่ 69 ครับ ขึ้นไปปิดที่ 70 มีเจ้าเก็บถือว่าแท่งไม่เยอะนะ แท่งไม่เยอะ ไปดูราย 1 นาทีจะเห็นว่าเป็น 2 แท่ง ตรงนี้ผมก็มองว่ายังไม่เยอะเท่าไหร่ ต้องดูว่ามีข่าวไหมนะครับบลุกเป็นหุ้น
เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับบริการข้อมูลและคำปรึกษาเกี่ยวกับการลงทุน ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล
และบุ๊กก็จะเป็นหุ้นเกี่ยวกับเหรียญดิจิตอลด้วยนะครับ แนวรับ 68 สตางค์แนวต้าน 76 สตางค์ครับ ตัวสุดท้ายของหุ้นสามัญครับ EE ไม่ติดสแกนแต่ว่าติดใจกูรูครับ ดูแล้วมันน่าสนใจครับ ราคา1บาท39 สตางค์วันนี้บวก 13 สตางค์ครับ แต่ EE มีข่าวนะครับ ถ้าไม่มีข่าวไม่น่าสนใจ เปิดตลาดเช้าแท่งนี้ครับ ดันขึ้นไปสูงสุดตรงนี้เวลา 11 โมงนะ1บาท40 แล้วสะสมไม่ตกนะครับ ไม่ตกตามรูปแบบเซตนะ ดันขึ้นไปปิดที่ 140 อีกครั้งหนึ่งแล้วก่อนจะตกลงมาปิดที่ 1.39 ครับ เจ้าเก็บถือว่าค่อนข้างเยอะ ไปดูราย 1 นาทีจะเห็นว่ามีคนขายออกนะครับ มีคนขายออกนะ ก็น่าจะรอย่อก่อนแล้วค่อยเข้าซื้อ EE เป็นหุ้น
เป็นหุ้นเทรนด์ขาขึ้น เป็นหุ้นเกี่ยวกับธุรกิจพลังงานทดแทน ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล
แนวรับ1บาท31 สตางค์แนวต้าน1บาท52 สตางค์ครับ ตัวต่อไปชุดต่อไปเป็นหุ้น Warrant ครับ หุ้น Warrant ติดสแกน 3 ตัว ตัวที่1 Brook Warrant 7 Brook Warrant 7 ราคา 30 สตางค์วันนี้ติดลบ 1 สตางค์ครับ เปิดตลาดเช้า แท่งนี้ครับ sideway up down ขึ้นไปสูงสุด 32 สตางค์แล้วตกลงมาต่ำสุดที่ 30 สตางค์ครับ up down เรื่อยๆนะครับ แล้วไปปิดแดงนะครับ ปิดติดลบด้วย เจ้าเข้าไม่มี แต่ติดสแกนครับ ติดสแกน eFin ด้วยใช่ไหมลูก ติดสแกน eFin ด้วยครับ แนวรับ แนวรับ Book Warrant 7 25 สตางค์แนวต้าน 37 สตางค์ครับ ตัวต่อไปมิ้น Warrant 7มีตัวเดียวที่ติดสแกนนะแต่ว่ามิ้นมีข่าวนะครับ มีข่าวแล้วก็ฝากไปดูแม่ฝากไปดูมิ้นตัวอื่นด้วยนะมิ้นตัวที่ราคาถูกกว่านี้ นะครับวันนี้ sideway ทั้งวันครับราคา9บาทถ้วนบวก35สตางค์ครับ แล้วปิดเขียวท้ายตลาดด้วยไปดูราย1นาที อินเทอร์เน็ตช้า โอ้อันนี้1นาทีแล้ว อันนี้คือ1นาทีนะแท่งนี้คือ1นาทีนะครับ ตรงนี้คือ15นาที จะมีแท่งเก็บ ถือว่า เยอะนะถือว่าเยอะเพราะว่าเป็นแท่งสีแดงขึ้นไปเลย ช่วง บ่าย 4:30 ครับ แนวรับ8บาท85สตางค์แนวต้าน9บาท35สตางค์ครับ ตัวสุดท้าย มีตา Warrant 5ครับ ราคา33สตางค์ วันนี้บวก4สตางค์ครับดูสายลุงครับค่อยๆไต่ขึ้น สายลุงนี่ใช้แทน MACD นะ ไต่ตรงนี้ครับเปิดตลาดเช้าแท่งไหนอ่ะ แท่งนี้ครับค่อยๆไต่ขึ้นไปครับมีตาค่อยๆไต่ขึ้นไปสะสมขึ้นไปสูงสุดถึง36สตางค์ แล้วหล่นมาปิดที่33ครับ ปิดเขียวครับปิดแดงครับปิดแดงไปดู ราย1นาทีจะเห็นว่ามีคนขายออกท้ายตลาดไม่มีเจ้าด้วย ก็ฝากพิจารณาครับ แนวรับมีตา29สตางค์แนวต้าน36สตางค์ครับถ้าทะลุ36จะเป็น all time high ครับ มีหุ้น ที่จะเข้าตลาดใหม่1ตัวเป็นหุ้น Warrant นะครับ ก็คือ PJW Warrant 1เข้าตลาดในวันที่ อ้าวไม่ใช่วันที่16หรอลูกวันที่17 สิงหาครับ
17 ค่ะ
PJW Warrant 1ครับเดี๋ยวราคายังไม่ทราบ เดี๋ยวจะไปดูให้อีกทีนึงนะครับเดี๋ยวจะเตือนในอีกวันจันทร์ ก็หุ้นซิ่งดีไทยครับคัดเฉพาะหุ้นขาขึ้นเน้นเฉพาะช่วงเปิดตลาด10นาทีแรกครับ เรียงลำดับหุ้นตามวอลลุ่มคนเข้าซื้อและค่า ADX ครับ หุ้นซิ่งดีฤทัยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ